และนี่จะเป็น หก ข้อดีของการเคลือบเซรามิก และจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง ปกป้องสีรถจากรังสี ยู วี ตัวเซรามิกจะช่วยลดการซีดจางของตัวสีรถที่เกิดขึ้นจากแสงแดด และช่วยให้สีรถดูสดใสยาวนานขึ้นครับ สอง ป้องกันคราบสกปรกซึ่งตัวเซรามิกจะช่วยป้องกันคราบน้ำที่เกิดจากน้ำฝน ขี้นก ยางไม้ และคราบสกปรกต่างๆ อีกทั้งยังทำให้ตัวรถเนี่ยทำความสะอาดง่ายขึ้นและคราบไม่ฝังแน่นครับ สาม เพิ่มความเงางาม ทำให้รถดูเงาฉ่ำ ลื่นสะท้อนแสงได้ดี ให้ความรู้สึกเงาเหมือนกระจกใสครับ สี่ ช่วยลดการเกาะตัวของสิ่งสกปรก จะเป็นฝุ่นหรือน้ำหรือคราบโคลนต่างๆเนี่ยจะเกาะยากขึ้นครับ ห้า ป้องกันรอยขีดข่วนเล็กน้อย ซึ่งตัวเซรามิกเนี่ยทางเราต้องขอแจ้งก่อนว่า ตัวเขาเองจะไม่สามารถใช้ป้องกันรอยหนักๆได้ แต่ช่วยลดโอกาสในการเกิดรอยจางๆ หรือรอยขนแมวได้ครับ และข้อ หก ข้อสุดท้าย อายุการใช้งานยาวนาน ตัวเซรามิกเนี่ยสามารถยึดเกาะกับตัวผิวรถได้นานถึง หนึ่งถึงห้า ปีครับ ซึ่งตรงนี้จะขึ้นอยู่กับการใช้งานและการดูแลรักษารถของพี่ๆด้วยนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นข้อดีของการเคลือบเซรามิกครับ ซึ่งตัวงานบริการเคลือบเซรามิกเนี่ยเราจะมีให้บริการตั้งแต่โปรเมเกอร์รูปแบบคาร์แคร์และโปรเมเกอร์รูปแบบพัททุกๆสาขาด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับโปรเมเกอร์คาร์แคร์เข้าใจรถเข้าใจคุณครับ